สวัสดีครับ ผม Hnum thongdang แหลงไหรให้เทือนครับ วันนี้ Hnum thongdang จะมาแหลงใต้หล่าว เพราะว่า FC หลายๆ คนก็ขอว่าให้ Hnum thongdang แหลงภาษาใต้ ก็ว่าแหลงภาษาใต้หรอยหวาหล่าวครับผม วันนี้ Hnum thongdang ก็เลยมาแหลงเรื่องว่ายางที่ตอนเนี้ยกำลังผลัดใบ หรือว่ากำลังยางเพลาดเนี่ย ยางมันกำลังออกดอก พอว่ายางออกดอกเนี่ย จะทำให้เขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์น้ำยางต่ำ เปอร์เซ็นต์น้ำยางน้อย ซึ่งเพราะว่ามันเอาน้ำเลี้ยงออกมามาก เวลาเรากรีดเนี่ย เวลาเราตัดนี่ ถึง Hnum thongdang เลยกล่าวว่าให้ทุกคนนั้น ถ้าว่าฝนตกแล้วหรือว่ามีความชื้นในดินพอสมควรนะ ก็คือใส่ปุ๋ย ถึงปุ๋ยที่เราใส่เนี่ย เราใส่ได้ทุกยี่ห้อ และก็ทุกสูตรที่พี่น้องต้องการเนี่ย เราสามารถใส่ได้ไปเลย อีไปใส่สูตรซัมเมอร์ หรือว่าอีใส่ตัวหลังมากหวา อีใส่ตัวหน้าสูงหวา ก็แล้วแต่ ถ้าใส่ตัวหน้าสูงหวา ก็คือบำรุงใบ แต่ถ้าว่าใส่ตัวหลังสูงหวา มันก็คือจะทำให้เปอร์เซ็นต์น้ำยางเพิ่มขึ้น แต่ถ้าว่าแหลงกันง่ายๆ ว่ามีสักกี่คนที่มีตังค์ที่ใส่ปุ๋ยตอนนี้นี่ผมถาม เพราะว่าส่วนมากนะ ตามที่ Hnum thongdang มีประสบการณ์ และก็สวนกันมามากแล้ว ก็ 30-40 ปีแล้ว ก็คือไม่ค่อยได้ใส่กันนี่ปุ๋ย กันว่าตัดยางอย่างโอ อันก็คือตัดอย่างเดียว ตัดล้าๆ พอว่ายางไม่ออก เราก็ตัดไปสามเช้า สี่เช้า ตัดจนว่ายางมันออก ออกเองโดยธรรมชาติ ออกเองโดยการที่ว่าฝนตกมีน้ำ แต่ดีไหมถ้าว่าพี่น้องพาปุ๋ยเนี่ย นี่คือปุ๋ย พาราไวท์คือปุ๋ย แต่อยู่ในรูปแบบที่เป็นน้ำ มันก็คือธาตุรองธาตุเสริม ธาตุรองธาตุเสริมที่แยกออกมาจากธาตุหลักที่ว่าเป็นปุ๋ย NPK ที่เป็นสูตรที่มา ที่มา ที่มานะ นั่นไง นี่ก็คือเป็นธาตุรองจากนั้นลงมา ก็คือเขาเรียกว่าธาตุรองและธาตุเสริม ธาตุรองและธาตุเสริมจะไปเสริมให้น้ำยางมันออกดีขึ้น จะไปเสริมให้กับว่ามันไปบำรุงเนื้อเยื่อ ไปบำรุงหยายตัดเข้าเกณฑ์ว่าแบบนั้นเนี่ย ทำให้ไอ้ผนังเซลล์พวกเนี้ยมันแข็งแรงขึ้น ทำให้ช่วงเนี้ย ช่วงที่ว่าดอกยางมากเนี่ย ทำให้ดอกมันหล่นได้ เพราะว่าเราให้ธาตุอาหารกับต้นไม้ต้นยางไปเนี่ย มันทำให้สลัดดอก พอว่ามันสลัดดอกแล้ว มันจะไปบำรุงต้น และก็บำรุงใบ และก็ทำให้น้ำยางออกดียิ่งขึ้น ถึงหลายๆ คนถามมาว่าไอ้ขวดลิตรเนี่ยมันราคาเท่าไรกันแน่ ราคามาตรฐานเลยก็คือ 1,150 บาท นั่นก็คือราคาพร้อมส่ง ส่งฟรีไม่ว่าจะเป็นโอนหรือเก็บปลายทางครับผม อย่าไปเที่ยวต่อรองราคาเหลา เพราะว่าไร เพราะว่าตอนเนี้ยปุ๋ยมันขึ้นราคา ถึงไอ้ตัวเนี้ยเหมือนกัน มันก็คือปุ๋ยที่ขึ้นราคาแล้ว แต่ว่าเราพยายามที่ว่ายึดราคาเดิมเนี่ย แล้วแต่ว่าเรายึดราคาเดิมเนี่ยอยู่ได้นานเท่าไรนั่นเองครับผม และถึงยังแถมแปรงเนี่ย แถมแปรงแล้วก็คู่มือวิธีใช้ คู่มือวิธีใช้จะทำเป็นใส่ดาษไปให้ มีวิธีใช้อยู่ในดาษนี้ทุกอย่าง ก็คือให้พี่น้องได้อ่าน ได้ทำความเข้าใจว่าในเนี้ยมันมีธาตุอาหารไรมั่งที่เขาเรียกว่าเป็นปุ๋ยธาตุรองธาตุเสริมเนี่ย นั่นแหละครับผม Hnum thongdang ก็คือเอามาฝากกันว่า ถ้าไม่มีตังค์ซื้อปุ๋ยเม็ด หรือว่าถ้ามีก็ได้ แต่ว่าใส่แล้วยางมันยังไม่ออกอะ เพราะมันขาดธาตุรองและธาตุเสริมตัวนี้แหละ ซึ่งไอ้ธาตุรองธาตุเสริมตัวเนี้ย พอว่าเราใช้แล้วเนี่ย เราจะเห็นด้วยกับตาเลย หลังจากเราทาไปเนี่ย 3 ถึง 7 วันเนี่ย จะเห็นความเปลี่ยนแปลงว่าน้ำยางมันจะออกเปลี่ยนแปลงขึ้น ออกเพิ่มขึ้น แต่มันออกด้วย ก็เรียกว่าเปอร์เซ็นต์ที่ดี มันไม่ได้ออกด้วยการรีดน้ำเลี้ยงออกมา 1 เดือนทาหนึ่งครั้ง แต่ถ้าว่ายางที่ว่าเราแลว่าดอกมันมาก หรือว่ายางที่เราตัดเข้าแก่นมากๆ เราก็ทา 15 วันครั้งหรือ 20 วันครั้ง ให้มันธาตุอาหารเข้าไปมากยิ่งขึ้น เพราะว่าต้นยางได้รับธาตุอาหารที่มาก ที่เหมาะสมสมควรแล้ว เราจะเห็นเลยว่าเวลาเราตัดเนี่ย เปลือกมันจะนิ่ม และก็ไม่ค่อยเข้าแก่น และก็เวลาผ่านไปสัก 3-4 วันเนี่ย หน้ายางเนี่ยมันจะไม่ยุบ แล้วถ้าว่าเหมือนภาคใต้บ้านผม เหมือนบ้าน Hnum thongdang ก็คือฝนตกอยู่ตลอดเลย ไม่ว่าเป็นหน้าแล้งหน้าฝนเนี่ย มันเกิดความชื้น พอเกิดความชื้นมากเนี่ย มันจะทำให้เป็นเชื้อรา พอเป็นเชื้อราเนี่ยมันมีทั้งเชื้อราดำ ราดำ และถึงไอ้ราดำเนี่ยจะเน่าเป็นวุ้น พอเป็นวุ้นแล้วทำให้หน้ายางเนี่ยมันเป็นแผล พอเป็นแผลถึงกับกลายเป็นตุ่มเป็นตา ถึงไอ้ราชมพูอะ แรแต่ก่อนนั้นในยางพาราไม่มี มันมีแต่ในทุเรียน ในขนุน แต่ตอนนี้ไอ้เชื้อราชมพูเนี่ย มันติดมากับต้นยาง มันมาถึงต้นยางแล้ว ซึ่งอาการเดียวกัน และแต่ก่อนต้นเรียนก็คือจะเป็นอยู่ที่ปางรุม จะเป็นอยู่ที่ต้นมันข้างบนแล้วก็ไหลออกมาเป็นน้ำสีชมพู แต่ถ้าเป็นต้นยางจะออกตรงน้ำยางเลย จะออกมาปนก็คือเป็นสีชมพูเลย เราก็เลย ลองถามและวิเคราะห์กับนักวิชาการแล้ว ก็คือรู้ว่าราสีชมพูก็คือเป็นตัวเดียวกันกับทุเรียน สรุปแล้วไอ้ตัวนี้พาราไวท์นี้มันใช้ได้ทั้งยางทั้งทุเรียนครับผม และก็ยังเหมือนหอก็เหมือนกันก็เอาไปใช้ได้ แต่เราไปปรับวิธีการใช้กันเองครับผม ถึงพาราไวท์ไม่ต้องสมไม่ไรใดๆทั้งสิ้น 1 ลิตรเนี่ยก็คือทาทั้งลิตรนี้แหละ ก็คือจุ่มแปรงพอหมาดๆ และก็ทาเหนือร่องกรีด ถ้าเป็นต้นไม้เราก็ทาไปสักหน้าแปลงเนี่ยสักรอบวงมัน สูงขึ้นจากพื้นดินสักประมาณเมตรนะ หรือว่าสักศอกนึงอะไรแบบเนี้ย เราก็คือลดหลั่งไปเพื่อแล้วแต่ว่าเราต้องการให้มันสมบูรณ์ตรงไหน แต่ถ้าว่าเป็นเชื้อรา ราดำ ราสีชมพู หรือว่ามันเน่าเนี่ย เราก็ทาไปตรงแผลเลย เพราะไอ้ไคโตซาน โบที่ว่ากำจัดเชื้อรา โบที่ว่ากัดกินเชื้อราตัวเนี้ย เราใส่ไว้ในนี้กัน มันจะช่วยได้ และก็จะเห็นผลด้วยทันตา Hnum thongdang ไม่อยากอี ก็เรียกว่าอวดอ้างสรรพคุณเท่าใด แต่นี่คือสิ่งที่ Hnum thongdang ทำเอง และก็เรียกว่าเห็นมากับตา แต่ Hnum thongdang ไม่ได้ผลิตเองนะ ก็คือเรื่องกิจการเกษตรเป็นคนผลิต แต่ว่าเราเนี่ยเป็นตัวแทน ก็เรียกว่าตัวแทนใหญ่ระดับประเทศ ที่ว่าสามารถที่ว่า ทุกคนสามารถสอบถาม Hnum thongdang มาได้ ไม่ว่าอีเป็นเรื่องไรเกี่ยวกับพาราไวท์เนี่ย เราก็สามารถตอบให้ได้ แม้กระทั่งว่าไม่ได้ซื้อกับ Hnum thongdang Hnum thongdang ก็สามารถที่ว่าตอบให้ได้ แต่ถ้าว่า ซื้อกับ Hnum thongdang เองอะ Hnum thongdang จะลงรายละเอียดมากยิ่งขึ้น ถามละเอียดยิบเลย ก็คือเราแก้ ให้ถึงจุด ก็เรียกว่าจุดที่เกิดเหตุเนี่ย จนว่าประสบความสำเร็จเลยครับผม แต่ มันไม่ได้ยาวิเศษ แต่ใช้ครั้งเดียวแล้ว มันนี่เห็นผล แต่บางครั้งคือโรคมันกินมากอะ โรคมัน ก็เรียกว่าเข้าไปอยู่ในต้นยางมาก ซึ่งทีนี้เราก็คือมันจะช่วยทุเลาเบาบางให้น้อยลง น้อยลง น้อยลง จนกลับมาอยู่ในสภาพปกตินั่นเองครับผม อย่าลืมทักแชทได้เลยครับผม หรือว่า เวลาโทรก็คือโทรกลางวันนะ ถ้าอีโทรมาก็คือแอดมินน้องสาวเขียนซาจะรับอยู่ครับผม โอเค บายบาย ฝากไว้กัน พาราไวท์หนุ่มทองแดง แน่นอนของแท้ 100% บายบาย สนับสนุนโดยมีดตัวที ทีจุดจุด หนุ่มทองแดง มีมีดกลาง มีดใหญ่ และประกบมีดกันแกนโอท็อปของหนุ่มทองแดง พาราไวท์ ปุ๋ยน้ำ ธาตุอาหารรอง อาหารเสริม ทาเหนือร่องกรีด 3 นิ้ว ยางออกดี บำรุงรักษาหน้ายาง เปลือกงอกเร็ว ต้นสมบูรณ์
เชื้อราหาย ใช้แทนปุ๋ยลดต้นทุน